ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถณวัดวิชัยยาราม บ้านสร้างแซ่ง ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ทอดถวายในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประธานกฐิน คุณแม่สำราญเขียวรำ พร้อมครอบครัว กำหนดการ สิบเก้า ตุลาคม สิบนาฬิกาทอดถวายผ้ากฐิน สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพล สิบสองนาฬิกาขอเชิญรับประทานอาหารเป็นอันเสร็จพิธี จึงขอบอกบุญขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระอธิการยศพรจันทศรีโลเจ้าอาวาสวัดวิชัยยาราม ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า แปด ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงศรีเลขที่บัญชี หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม สอง หนึ่ง สอง ชื่อบัญชีวัดวิชัยยารามร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดวิชัยยารามได้มหากุศลใหญ่